มึงก็ยิงดิเฮีย
เป็นเหี้ยอะไรติดแสงจังไอ้สัตว์มันติดแสงจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยจีมาด่ามึงติดแสงอ่ะจีจีมาด่า
ดัมเบิลเฮด
อาแปดอ่ะ
ดัมเบิลเฮด
ข้างนอกหน่อยดิ
พี่โนชวนผมอ่ะ
ตำรวจมาชนท้ายมา
แล้ว
ตำรวจมันบัมมาเลยเมื่อกี้
ไปรีหลอดแล้วนึงครับ
ผ่านแล้วหรูแล้วนะครับ
ไม่พังเอาดิเอาดิเอาดิ
เออหาดิหาดิหาดิเอามาดิเอามาดิ
ไอ้นี่ไงลุงนี่เอาไอ้แก่ดิเอาไอ้แก่ดิ
เดี๋ยวกูยิงตำรวจให้กูยิงตำรวจให้
เถ่าเนี่ยไอ้เถ่าเนี่ย
เอาดิเอามาดิ
เถ่าเนี่ยเถ่าเนี่ย
ลงดิ
อย่าชนมันดิชนมันดิ
เดินเดินก่อนลงก่อน
ลงดิลงดิ
ตำรวจยัง
เอาดิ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 เอาเอาดิเอาดิ
นี่แล้วนี่หน้าบ้าน
หน้าบ้านทำอะไรกันลงไม่ได้อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
อาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธลุงเก็บอาวุธครับ
เฮ้ยมันกูยังไม่ได้ถืออาวุธเลยเฮียมึงบ้าปะเนี่ย
คนถือมึงเสือกไม่ยิงไอ้ควาย
ไอ้เฮียมึงปัญญาอ่อนไป
ผมไม่ได้ถือครับผมไม่ได้ถือครับผมไม่ได้ถือ
ไอ้เฮีย
ไม่ได้ถือไม่ได้ถือ
ไม่ได้ตาแหละเลย
ไม่ได้ตา
ไม่ถือเลยมึงดูในมือกูดิมึงเห็นป่ะไอ้เฮียกูถือป่ะ
ไอ้เหี้ยคนถือเสือกไม่ยิงไอ้ควาย
ไอ้ที่อยู่ทั้งสอนอเลยตรงเนี้ยอยู่ทำเหี้ยอะไรกัน
เออมันไม่มีเคสแล้วตรงเนี้ยน้อง
ไปแหกด่ากันดมดีกว่าไหมได้ช่วยขนาดเนี้ยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยคนถือเสือกไม่ยิง
เคสครับใต้บ้านหัวใจหนึ่งเคส
ไปแบ่งคนไประงับหน่อยเก้าหกหนึ่งอ่ะ
โอ้ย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 
ไปคาสิโนหน่อยไป
ไหนยิงเลยเหรอนักเก็ต
เอาดิ
พี่ทิ้งแล้วไปไหนแล้วไปไหนอยู่
เอารถมาบัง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 
ลองรถนะลองรถ
เก็บอาวุธครับเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ไม่มีใครถือนะไม่มีใครเอายิงแล้วยิง
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยอะอะไรอะ
ไอ้เหี้ยคนยืนเฉยมึงดูดิไอ้เหี้ยคนยืนเฉยไอ้สัตว์
ตอนนั้นเห็นถืออยู่นะไปฉลาม
จะผมถือแต่ผมยังไม่ได้แทงไง
ก็ต้องเก็บก่อนนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
คาสิโนกำลังคาสิโนมีมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างน้องไปพี่พาไปส่งป่ะน้องน้องงอกน้องงอกพี่พาไปส่งไหม
ต้องผับเขาตีกันตรงผับนะ
ผมไปส่งเปล่า
ก่อนเลยเหี้ย
ส่งกระลาดหน่อยครับส่งกระลาดหน่อยครับ
เอตรงไหน
ในในบ้านในดับเบิลเฮดมั้งถ้าบอกข้างคาสิโน
มาดิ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 เดี๋ยวไปส่งมาดิมาดิมาดิขึ้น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 มา
โอ้ยตำรวจไปที่อื่นนะครับพี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ตำรวจไปส่งกระลาดหน่อยครับตำรวจ
ขึ้นมาดิไอ้งอกขึ้นมาดิเดี๋ยวไปส่งมาดิขึ้นมาดิคือกล้าขึ้นหรือเปล่า
มาบอกรถได้ส่งมาบอกรถได้อ่า
มาดิมาดิกล้าขึ้นหรือเปล่ากล้าขึ้นหรือเปล่ามาดิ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 
ร้านหรูร้านหรูร้านหรู
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ช่วยเขาหน่อยเอร้านหรู
เอ
สีดำอะค่ะ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิกลัวเหรอขึ้นมาดิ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 
ครับบ๊อบบี้ขออนุญาตวันสิบสี่นะครับพรุ่งนี้มีงานครับ
เคสไอ้ผับไบเกอร์นี่คือยังไงเคลียร์ได้นะเดี๋ยวผมไปเคสอื่นต่อนะ
เอคุณเลเจออยู่ไหม
ผมเอารถผมไปก็ได้ครับผมมีรถอยู่ตรงนี้
แล้วตอนนี้เลไม่มี
เอาหมอเอาหมอเข้ามาเลยเอาหมอเข้ามาเลย ใครเมื่อกี้ใครไล่อยู่ตรงไหนนะ เอ็ก เอ อ่ะ
ไหนแล้วตายเนี่ย
ตรง เอ็ม ซี ตรง เอ็ม ซี
ร้านหรูครับพี่
เยอะมาก
ร้านหรู
บอกขอขอหมอไปตรงเอละ เอ เอ็ม ซี ข้างคาสิโนเลยพี่
พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้ว
อยู่นี่ตรงนั้นน่ะ
โอ้เหยียบเลยก็ได้เนี่ย
แปดวิ่งอยู่ในเมือง
ได้เหรอมาดิ
หน้าผับไอ้หน้ากระลาดบาคาร่า
ด่ามึงไงจี
มึงนี่เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาดิมา
รับคนรับเอรับคนเขาไปด้วยหน่อย
มึงเป็นไรอ่ะมึงเป็นไรอ่ะมึงเป็นไร
มันเดือดเหรอวะ
ไม่คุยเลยอ่ะนรกบ้าน
เฮ้ยใจเย็น
ไม่บัมนะครับบัมหนียิงล้อนะ
มึงก็ยิงดิเหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรติดแสงจังไอ้สัตว์มันติดแสงจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยจีมาด่ามึงติดแสงอ่ะจีจีมาด่ามึงติดแสงอ่ะไอ้สัตว์มาด่ามึงติดแสงอ่ะ
กูไม่ยอมไอ้จีเป็นกูไม่ยอม
มาด่ามึงติดแสงอ่ะไอ้ไอ้คนขับอ่ะไอ้คนขับอ่ะ
ไหนมึงก็มาดิควายแต่กับตำรวจไอ้เหี้ย
ใต้บ้าน เจ เค กำลังห่อ
เฮ้ยตำรวจเห็นรถไหมเนี่ยเดี๋ยวก็โดนชนหรอก
ยิงเป๊ป
ไอ้สัตว์นี่มึงไม่ได้ยิงล้อแล้วมึงยิงคนเนี่ย
เอ็ก เอ อยู่สุสานนะกำลังเข้าบ้าน
ตามไปโจรตามไป
เอ็ก เอ อยู่สุสานกำลังจะเข้าบ้าน
นครบาลอ่ะ
เคสเพิ่มนะบ้าน เจ เค เป็นร้อยห้าสิบ
คือถ้ายื้ออย่างนี้พวกผมจะปล่อยแล้วนะ
เหลือขวาอย่างเดียว
เอ็ก เอ เอ็ก เอ ไล่ เอ หน่อยอยู่หน้าบ้านกำลังจะเข้าบ้านเนี่ย เอ็ก เอ เนี่ย
เอ้ยไม่มีคนเปิดประตูร้อยห้าสิบอ่ะ
เอเข้าบ้านไปแล้วพี่ เอ็ก เอ เข้าบ้าน
ไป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 แตกกันบ๊อบเร็วเร็วเร็วโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวได้จัดเดี๋ยวได้จัดเดี๋ยวได้จัด
ไวซะด้วย
พี่ตอนนี้ไม่ได้บ้านสามศพ
ไม่มี
ที่ไรอยู่ปะ
ตอนนี้กำลังแท็ก เอ็ก เอ อยู่กำลังจะเข้าบ้าน
ด่าดิด่าดิด่าดิด่าจีดิด่าจีดิด่าจีดิ
เอเข้าบ้านไปแล้วเดี๋ยวเราได้ว่า
ไอ้ติดแสงเหรอลุง
ดีด่าดิด่าดิ
แป๊บนึงนะคือตอนนี้
ไอ้จีมันเอามึงใหญ่เลยมันด่ามึงใหญ่ไอ้เหี้ย
มีสามเคส
รอตำรวจไปก่อนลุง
เอาเข้าไปเมื่อกี้กับเคส เอ็ก เอ เข้าไปเมื่อกี้
อย่าเป็นผมผมจะไม่ด่าถ้าอยู่แต่กับตำรวจอะ
ขอขอตลอคนหนึ่งนักเรียนก็ได้รอที่เม้งหน่อย
ไม่งั้นถ้าไม่มีเคสนอกก็มาตีก็ได้นะเพราะมันมีสปอตกับบ้าน เจ เค อ่ะชัวร์ป่ะเราว่าไม่มีเคสนอกแล้วอ่ะ
แตกแตกไอ้เหี้ยแตก
ไอ้เหี้ยผมโดนยิงยางผมโดนยิงยาง
แตกไอ้เหี้ยมือปืนมีนายอีกแล้ว
เป็นแท็กนะพี่ออกหลังบ้าน
แท็กแท็กแท็กกำลังจะออกพี่แท็กดำออกหน้าบ้านวนออกหน้าบ้าน
ออกหน้าบ้านครับวนไปหน้าบ้านแท็กดำ
นะเขาอยู่บนพื้นปูนอยู่เลยไปทางสไปเดอร์สไปเดอร์
ถังแล้วเปล่ายัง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 
สดสดหน้าบ้านสดสด
ไปรุ่นสู้ชีวิตไปรุ่นสู้ชีวิต
เฮ้ยตัวทับตาย
อุ้ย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 
เฉยเฉย
อยู่เฉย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 
ผมไม่ได้ขยับนะมันลงมาเองนะ
อยู่เฉยได้จีอย่าขยับได้สัตว์
ไม่ขยับไม่ขยับผมอยู่อย่างเงี้ย
หลังโบส
เป็นห้าแสนหนึ่งเคสนะครับอพาร์ตเมนต์ห้าแสน
ผ่านทับเหลือง
ใช่ป่ะพี่โนที่พี่บอมอ่ะใช่หรอ
ไอที
แตกใจปอดแหกเกินไปหรือเปล่า
นั้นตัวเปล่าพี่เพิ่งขายไป
เออแต่ตัวเปล่าก็ตัดไปก่อน
ขวากลับไปทางหน้าโบสถ์กลับไปทางหน้าโบสถ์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 กลับไปทางอูอูร้านหรู เข้าอู่ร้านหรู
โอเคพี่เม้งกำลังไปครับ
ทะลุอู่ร้านหรูแล้วเลี้ยวซ้ายไปทางร้านหรู
พี่เม้ง
แต่แล้วปล่อยแม่งไปเหี้ยแล้วป่ะไอ้สัตว์ ปล่อยแม่งไปเลยแล้วป่ะไม่ต้องไปสนใจมันแล้วฮะไอ้แล้วป่ะ ปล่อยมันไปแล้วป่ะไอ้เหี้ย โอ้ยชนอย่างนี้ไอ้สัตว์
เหินขยะ
ไอเวน
ขยะคือเหินขยะ เลี้ยวซ้ายตรงเหินขยะ อ่าอยู่ไปหน้าถ่ายหนัง
ขอโทษครับ
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ชนกันเองชนกันเอง
ผมโดนชนมันจะเป็น
เออ
ไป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 ต้องเอาให้ได้สักยางสองยาง
ไปเขาซอกเล็กเขาซอกเล็ก เขาวนนะวนออกอีกอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเหินเข้าบ้านน่าจะเหินเข้าบ้าน
ได้อยู่หรือเปล่า
วนเขายังวนอยู่วนอยู่ตรงร้านเพชรวนอยู่ตรงร้าน
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this deep around เมือง Familiecity